รางวัลนำใจจากพ่อแม่พี่น้องนาฮานกันและกันค่ะเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณผู้สาวผู้บ่าวนำกันและกันค่ะขอบคุณแดนเซอร์หน้าเวที
ครับ ว่าจังใดก็อาจารย์หมอแค้น โบกบักไง
น้ำใสๆเอามาเป็นน้ำเปล่าติค่ะ
โบกบักไงบ่มีมาไล่พันที่บ่ ว่ามาไล่สิมาตีหลังอยู่ดอกน้ำปลาเนาะ โอ้ให้แล้ว
เอาเพิ่นให้ก้อนแล้ว
ไอ้ก้อนแล้วล่วงหน้าแล้ว คันว่าหักกันแล้วเห็นหมากะคิดหอดคันสั่งกันเขาแล้วโอเห็นสั่งกะว่าหมา มนุษย์ใต้พกฟ้าหลายอย่างแต่สิเฮ็ดมีลวดไล่กลละเม็ดหลอกลมคมลินคิดเบื้องดินกับป่ามันไกลกันบ่ละเมคันสั่งกันเขาเน่อยากให้อยู่ฝากฟ้าปานนั้นบ่ว่าไกลคนหักกันอยากให้อยู่ไกลไกลบ่ได้ห่างพ่อเม็ด เวียกบ่งานการบ่เฮ็ดกะว่าดีทั้งนั้นคันว่าสั่งกันแล้วมีหน้ากะว่าโคกมีโศกกะว่าห้วยมีควยตูมว่ากะปอม มีผ้าห่มกะหาว่ามีผ้าอ้อมผืนใหม่ๆกะเป็นดำมีทองคำของจริงกะว่าเป็นของเก้คันว่าฮักกันแล้วเฮือนเซเซกะคือนาง โอ้ยแป้นผู้ผู้ฟังพังฝากะบ่ได้แอมกะย่อยองว่าแต่ดีคนฮักกันได้อีหยังจังซี่กะเที่ยวแบ่งเที่ยวปันกินน้ำกันเกลือพริกปลาแดกแกงแรงเสาคิดเบิ่งย่ำกินเหล้าให้ได้กะคิดหอดคันบ่เอิ้นผู้นั้นคันบ่ส่วนผู้ดีมารวมบ่อยากกินแต่มียาก็กินกะยังแบ่งกันจุดสูบน้ำกันคนละปุบกะว่ามีแห้งย่อนคิดเบิ่งง่อยขอนขี่ยังปันกันคน งา ย่ำสิไปสิมาเขากะเอิ้นกันแล้วจังค่อยไปคนหักกันอยากให้อยู่ไกลไกลเว้ามวนส่วนจาคำแรงมาพากันกินเขาว่าซุ่มเซลน้องพี่ขอบคุณครับนี่ละจังเป็นคนหักกันเนาะไอ้เนาะ มีเราโบกใดเราให้ใดก็คิดฮอด ไปงานใดก็มีตาหักหมอลำหนาหันหนาเวทีก็ได้นำเอานำเอา กินน้ำกันเกียพริกปลาแดกแกงแรงเสาคนหักกันผิดแนวใดมีแนวผิดกันอยู่ดิคนหักกันก็ได้คนหักกันผิดแนวใดผิดยามลุกนั่นนี่บัดยามลุกขึ้น บัดลืม ว่าเสียวกัน ว่าเด่นน้อง โอ้ยเดีย โอ้ย ลัน งน้ำ เมื่อนี้ทีมงานเจ้าภาพได้สร้างน้ำกระทำบุญเสือว่าบุญมีบาปมีสมดังความมุ่งมา่ปรารถนาแล้วจังได้จ้างหมอลองหมอลำมาเสพสลองให้ปูเฮ้าเมื่อนี้ให้พี่น้องเฮ้าได้มวนได้ซืนบัดนี้คำว่าบุญอยากได้ไปเฮ็ดหยังบัดนี้คำว่าบุญบุญนี้เจ้าอยากได้ไปเฮ็ดหยังหรือสิไปไถนาคือจังค่อยถือกบ่อหรือสิเอามาไว้ในครัวถ้าขัวกี้เอามาฟักใส่หม้อถ้าแกงต้มว่าสดกินมันบ่เป็นจังสันดอกคำว่าน้ำบุญคำว่าบุญบุญนี้เป็นสื่อน้ำพระธรรมบ่หวนไปเอาได้แม่นผู้ใดสร้างไว้บนพระลาสิอยู่ทรงสิได้ขึ้นยงยง ไปอยู่เทิงสันฟ้าพระลานั้น ผู้สาวตีนี่พอคือใส่เสื้อคู่คือกันสีแดงคือกัน <laughs> แด่ผู้ทำพระลานั้น แด่ผู้ทำว่าเด่นน้อย ขอบคุณครับขอบคุณคุณแม่สุดสวยเด้อครับโอเคครับผม ครับกุหลาบแดงนะแม่นะอาจารย์หมอเคนมาทั้งพี่ โอ้ย หูไวตาไวเฮ้ารอบนี้หูไวตาไว ครับผมขอบคุณครับโอ้ยแม่เฒ่าขอบคุณครับลูกสาวอยู่ไสนอก็อยากเห็นหน้าลูกสาวแท้
ไว้แต่หูกับตาเด้อ
ไว้แต่หูกับตาติพอ คำว่าบุญบุญนี้มันบ่ออกลูกน้อยหาหกคือจังหมาคือท่านศีลภาวนาบุญกิริยาวัตถุสามสื่นบันบ่มียานหนังบ่ย่านขาบ่โค้งกะบุญโตแต่ศาสตร์ก้อนนอนบ่ฝันหลักลายเป็นเรื่องว่าเรื่องบุญไปทางพุ่นกะมีผู้ถาม ไปทางบูรพาก็มีผู้มาหับไปพักเศร้าเด้อกินเขานี่แม่นเฮาสร้างไว้แนวใดก็มีมาอากปากขึ้นแต่ละข้อคนเสือว่าเสือถือคือสิไปใครค่าก็ยังเพิงน้องผลบุญได้กำไรบ่ขาดทุนก็แม่นบุญที่ทำไว้ คือจังว่าสร้างมาได้หน้าสวนหัวให้ ก็แม่นเฮาสร้างไว้ จังมาได้ แม่ลาเธอลัง เด้อคนฟัง โอ้ยเดียโอ้ย ลันนาม เปรียบเช่นทีมงานเจ้าภาพเมื่อนี้พ่อประทวนพิลาหลวงพี่สไปเฮาทีมงานเจ้าภาพสร้างน้ำกระทำบุญผู้ใดได้สร้างผลบุญผลท่าน ตายไปแล้ว ตายไปแล้วสิได้ขึ้นสวรรค์คันผู้ใดบ่ถึงสร้างคุณงามความดีตายไปแล้วสิได้ตกหมอนรกนี่ล่ะพ่อเอ้ยเพิ่นจังว่าการท่านนี่ยาสมัยมือหน้ามือไม่พัดนั้นชีวิตของคนเฮาบ่เปลี่ยนแปรไปแก่ก็ไตไปจะบ้าห้ารอยมีกี่เดียวเดียวนอน้องมือเดินเดินเดิน เดินเด้อลงเดือ เอาเด้อนี่ละพอเงินเด้อพอก็มีตั้งลันท่านจะเอาหาบัตรเวลาเขาตายเขาเด้อพอห้ามเขาปาสาอะไรก็ตาห่วงหักมีดนั่นเด้อบาขอรองเดียวหักเป้ความบินควันนักเสียนยันกันกันมันสอนเขานั่นนาอันเด้อสิมอบไม่จะเวลาเขาสู้คุ้มขี้ปึงปิดแม่นตาเจ้าไปเห็นวงทางกลับ สวัสดีครับ อันนี้ก็พี่พาด้วยนะครับผมขอบคุณด้วยนะครับ เอาอาจารย์หมอแคน ขอบคุณครับ นั่น ขาดตอนรถบัดนี้คันหมอแคนได้เงิน <laughs> เอาเป่าดีๆพิจารณาเป็นพิเศษมาเลย เอาเด้อขี่พึ่งพิษแม่นตาเจ้าบ่เห็นนุงทางกาบเงินบาทเดียวใส่ปากกับคับเอาไปจอยบ่ได้ยินแม่นเจ้าจมบ่ได้ยินแม่นเจ้าว่าคือให้กูในทนอสู่มูหามูหาเด้อนางดื้อเด้อนางดื้อเด้อเด้อนางดื้อ นี่ละพี่น้องเพิ่นว่าสังขารเฮาเนี่ยบ่ผ่อน ตื่นเศร้าตื่นเมื่อเศร้าเห็นหน้าจังว่ายังอนิจจาอนิจจังสังขารเฮานี่บ่เที่ยงฉะนั้นแล้วตอนมีชีวิตอยู่สร้างน้ำกระทำบุญเปรียบเช่นทีมงานเจ้าภาพวันนี้ได้สร้างน้ำกระทำบุญสาธุเด้อปู่เอ้ยให้ทีมงานเจ้าภาพเมื่อนี้โยโย่ยิงยิงร่ำร่ำรวยรวยงวดสีมาถูกหวยลอตเตอรี่เอาเงินล้านเข้ากระเป๋าว่าสุคนเด้อสาธุ เอาเด้อกับเพิ่นจังว่าประกันท่านนี้ยาสมัยมือหนักมือไม่พัดนัดชีวิตของแม่นคนเฮาคนเฮาบ่เปลี่ยนไปไปแก่นอกะไตนั่นละแม่นไปจอยไปจอบาห้ารอยมิเกดีเงินเด้อพอก็มีตั้งลานท่านลั่นท่านจะเอาหาบัตรเวลาเฮาตายเขาเด้อพอห้ามเขาปาสาปาสาได้กะตาห่วงหักมีดท่านเด้อบาขอดวงเดียวดวงเดียวหักเพ่ความมินคนนักเส้นเนียนกันกะตะมันสนเขานั่นนาอันเด้อชีวิตไม่จะไปลาเขาสู้ขุมชีเพิ่งพิษเม่นตาเจ้าตาเจ้าเห็นนุ่งทางกาบเงินบาทเดียวใส่ปากกำปากกำครับเอาไปจอยบ่ได้ยินเม่นเจ้าจมบ่ได้ยินเม่นเจ้าว่าคือให้กูนแทนอสู่มูหาเด่นนอน้องมือเอาที่สวนกูมาเอาที่นากูมาบ่น้ำเธอละได้กินปากก็แม่นปากก็ตั้งเจ้าว่าเขาเตียงพ้นจากเทียงแม่นไปหันไปหันตะวัน บ่าย3 โมงเขาสิหามแม่นเจ้าลงเจ้าลงแง่ไปพอจอยพอไปถึงกองฟันแล้วเขาห้อมห้อมกองฟันสามรอบเก่าเด้อพอตะบอกไอ้หูไอ้หูว่าข้าห่วงบอกเอว หามขึ้นกองฟันแล้วจุดจีปัตตะพืชบัดเวลาเขาจุดหมู่คนล้นหอนบ่ได้ยินเจ้าจมบ่ได้ยินเจ้าว่าว่าโอ้ยโอ้ยหอนอย่าเผากูหมูหาหน่อยพญาหยับยางตำปีเสือเสยเด้อแม่เด้อคนเฮาเกิดมาแล้วบ่ยืนมันพ่อพันปีดอกคนหนึ่งยาสวาเกิดมาแล้วยื่นมันพันปีดอกบ่ไตเพราะฉะนั้นให้ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวท่านมีแนวเดี๋ยวแม่นบ่ฟ้าวเคยอย่าฟ้าวตายมันอายโค ขอเสียงเจ้าภาพหน่อย สุดยอดทีมงานเจ้าภาพเมื่อนี้แน่นเหนียว เอาเด้อกับเพิ่นจังว่าคำว่าหมอหมอนี่เด้นอมีเด้อพอหมอลำหมอลองบ่เด้อหมอนวลบ่เข้มบ่กวนหมอนวลเพิ่นเบาเพิ่นเบาเศร้าแล้วว่าดีก่อนขี้ซี่ก่อนหน่อยก่อนใหญ่ก่อนใหญ่เด้อลงเด้อก่อนขี้ไก่ก่อนแขนก่อนเลวลำมันดีแม่นคนแนวเมื่อข่อยได้ละแม่นกับเจ้าเป็นตาเอาแต่ของทางไต่ของทางไต่ของนางมันตรงเอาดีโอ้นอน้องเด้อเด้อเด้อลงเด้อมักคนยางมนุษย์ใจสูงเจ้าละก็สูงข่อยก็สูงคือกันกับเจ้าละมาเบาตั้งเบาเบาตั้งเบามีเหตุมีผลลำดนดนละจะฟังสอดแกงว่าหมอลำเป็นสีแกงสีแกงก่อนโตว่าดีตะลำถึงดีแปดคมแปดเหลี่ยม แปดเหลี่ยมมาแปดเหลี่ยมมังดินนอน้องเอ้ยเฮ็ดท่าทางไอ้เกียมไอ้เขียมมาโลดลายลายเดินขาเด้อพอไปสีนั่นเนินนั่นนั่นยางเดินขาก้าวแขนเด้อพอกระเดินเป็นสาวเดินเป็นสาวสาวต้องกระทั่งยางวาดหัวตางกระดิ่งติ่งต่อติ่งตะมาร้องงอมบมเขานมกาเบากะเมนมันห่วงถึงกลางผู้ดังมาเอ้ยมาเอ้ยบอลอาวันนาวัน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 ให้เด้อแม่พอเท่าได้ย้อนหลงฝนใส่การ มักเมียเขามักคนเมาใช่อิสระในรอบนี้เมดเล่ให้นาห้านนาเวทีได้มวนได้ซืนน้ำกันเด้อ